ต้าเจียห่าวสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับเหล่าซื้อส้มๆนะคะ เรายังอยู่ในเรื่องสีกันนะคะ จำเรื่องสีกันได้ไหมเอ่ย ครั้งที่แล้วนะคะ เหล่าซื้อใช้นะคะ ให้เราไปทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้า 26 นะคะ วันนี้เหล่าซื้อจะมาเฉลยแบบฝึกหัดหน้า 26 กัน ช่วยพาน้องเป็ดไปทาสีให้ถูกต้องนะคะ เรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ เหล่าซือจะให้เรียนทาสีตามเหล่าซือเลยนะคะ สีแรกคือสีแดงค่ะ อยู่ตรงหงส์นะคะ หงส์สีแดง จำกันได้ไหมเรื่องสีนะคะ ทบทวนกันนะคะ ต่อมา วงกลมที่2จะเป็นสีเหลืองนะคะ หวง หวงเซอร์ หลานนะคะ สีน้ำเงินค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะช่วยน้องเป็ดนะคะ ไปทาสีให้ถูกต้องนะคะ ก่อนอื่นเลยเราทาสีน้องเป็ดก่อนเลยนะคะ เป็นสีเหลืองนะคะ เราต้องมาหาคำว่าหวงที่แปลว่าสีเหลืองนะคะ อ่ะ เราพามาเลยค่ะ เฉลยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จากน้องเป็ดมาหาพี่หวงนะคะ เดินทางแบบนี้นะคะ หรือใครจะเดินทางไปข้างบนก็ได้นะคะ อย่าลืมนะ อย่าโดนเขาวงกตนะคะ มีลวดหนามอยู่นะคะ ต่อมานะคะ เฉลยแบบฝึกหัดหน้า 36 นะคะ อันนี้เป็นช่วยพาน้องเต่าไปทาสีให้ถูกต้องนะคะ สีแรกนะคะก็จะเป็นสีเทา ถ้าเด็กๆไม่มีสีเทานะคะนำดินสอล่างบางๆนะคะ ก็ใช้แทนสีเทาได้นะคะ สีเทาภาษาจีนพูดว่าหุยเซอร์ สีที่2วงกลมที่2คือ สีเขียว ลี่เซอร์ ลี่เซอร์ สีสุดท้ายนะคะ วงกลมที่3คือ จื่อเซอร์ จื่อเซอร์ คือสีม่วงนะคะ ต่อไปเราไปทาสีพี่เต่ากัน พี่เต่านะคะ สีเขียวนะคะ เราก็ไปเขาวงกตเลย อย่าลืมนะ อย่าโดนตรงแหลมๆเนาะนะคะ ไปเลยค่ะ ไปหาสีเขียวกันเลย นี่นะคะ เราก็ไปถึงพี่สีเขียวแล้ว จากพี่เตาไปหาพี่ลี่เซอร์นั่นเองนะคะ พี่สีเขียวนั่นเอง ก่อนจะจบเรื่องสีไป เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะคะ เป็น颜色变变变ค่ะ นักเรียนไหนใครทราบไหมคะว่าถ้าเราเอาสีผสมกันสองสีจะเป็นสีอะไร เดี๋ยวเราไปทบทวนคำศัพท์กันเลยนะคะ ในคลิปนี้เลยค่ะ
颜色变变变。
一起来和颜色玩变魔术游戏吧。红色和黄色混在一起，会变成什么颜色呢？
红色和黄色混在一起，变成了橙色。
红色和蓝色混在一起，又会变成什么颜色呢？
红色和蓝色混在一起，变成了紫色。
黄色和蓝色混在一起，会变成什么颜色呢？
黄色和蓝色混在一起，变成了绿色。
红色、黄色和蓝色三种颜料混在一起，又会变成什么颜色呢？
红色、黄色和蓝色三种颜料混在一起，变成了黑色。
一起来玩涂色游戏吧！我想要橙色的南瓜。哪两种颜色混合会变成橙色呢？
试一试红色和黄色混合吧。哈哈，红色和黄色在一起变成了橙色。
哈哈，橙色的南瓜。我想要紫色的葡萄。哪两种颜色混合会变成紫色呢？
试一试红色和蓝色吧。红色和蓝色混合变成了紫色。哈哈，紫色的葡萄。
我想把卷心菜变成绿色的，哪两种颜色混合会变成绿色呢？
试一试黄色和蓝色混合吧。黄色和蓝色混合变成了绿色。
哈，绿色的卷心菜。我想要黑色的饼干，哪几种颜色混合会变成黑色呢？
试一试红色、黄色和蓝色混合在一起呢。哈哈，红色、黄色和蓝色混合在一起变成了黑色。哈哈，黑色的饼干。
我知道了，黄色和蓝色混在一起，就会变成绿色。嘿嘿， <laughs> 黄色和蓝色混合变成了绿色。现在可以给黄瓜涂色喽。嘿嘿，嘿。
ค่ะ ในเรื่องต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องผลไม้ สุยกัว สุยกัว ผลไม้นะคะ ผลไม้ในบทนี้มี 6 อย่างนะคะ สัปดาห์เราซื้อจะเพิ่มคำศัพท์ผลไม้ลงไปด้วยนะคะ ติดตามชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราซื้อมีกล่องปริศนา กล่องปริศนาข้างในมีอะไรเอ่ย เรามาดูกันเลยค่ะ ข้างในมีเงานะคะ เงาอันนี้รูปร่างคล้ายอะไรเลย นักเรียนตอบได้ไหม คล้ายแอปเปิลเนาะนะคะ รูปร่างคล้ายแอปเปิลนะคะ แอปเปิลเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะ คำตอบคือถูกต้องนะคะ เป็นแอปเปิลนะคะ红色的苹果红色อะไรคะ สีแดงนะคะ สีแดง的苹果苹果คือแอปเปิลนะคะ ในบทนี้เราเรียนเกี่ยวกับผลไม้นะคะ เราทำมืออย่างนี้ขึ้นมาเลยค่ะ红色的苹果红色的苹果ทำรูปร่างคล้ายแอปเปิลเลยนะคะ ต่อมากล่องปริศนา ข้างในมีเงาอะไรเอ่ย ข้างในมีเงา วิ รูปอะไรเนี่ย รูปอะไรนะ องุ่นนะคะ ข้างในเป็นรูปองุ่น ถูกต้องหรือเปล่า จื่อเซ่อเตอะผูเถา องุ่นมีรูปร่างแบบนี้นะคะ องุ่นมีสีเขียวแล้วก็สีม่วง อันนี้เป็นสีม่วงนะคะ จื่อเซ่อคือสีม่วง เตอะผูเถา แปลว่าองุ่นนะคะ ผูเถาจะเป็นลูกเล็กๆนะคะ กลมเล็กกลมเล็กๆ เป็นผูเถานะคะ ต่อมากล่องปริศนากล่องที่3คืออะไร ข้างในเป็น อุ๊ย รูปอะไรนะมี2ชิ้นเลยนะคะ คำตอบก็คือ แตงโมนั่นเองนะคะ绿色的西瓜绿色的西瓜แตงโมมีทั้ง3สีนะคะ มีทั้ง绿色ปอกเปลือกเข้าไปเจอกับ红色แล้วลายนะคะ ลายของแตงโมมีสีเขียว绿色สลับกับ黑色เม็ดของแตงโมสีดำ黑色กล่องที่4คืออะไร คือรูปร่างคล้ายๆมะนาว แต่ว่าเป็นผลไม้เราต้องเป็นส้มนะคะ ถูกต้องไหมเอ่ย ถูกต้องส้ม สีส้มคือเฉิงเซ่อ เฉิงเซ่อ的橘子澄色的橘子澄色的橘子ส้ม เป็นสีส้มนะคะ橘子คือผลส้ม ทำมือแบบนี้กลมๆนะคะ กลมๆ คล้ายๆกับผิงกัวแต่เราเอามือเป็นแบบวงนี้นะคะ วงกลมๆนะคะ ต่อมา กล่องที่ 5 มีอะไรเอ่ย กล่องที่ 5 มาเป็นเงานะคะ เงาอันนี้คือหมางกัว มะม่วง มะม่วงถ้าดิบนะคะ มะม่วงจะเป็นสีเขียว绿色สุกแล้วจะเป็นสีเหลือง หวงเซอร์นะคะ กล่องที่ 6 กล่องสุดท้ายแล้วนะคะ กล่องสุดท้ายมีอะไรอยู่ข้างใน อุ๊ย มะละกอ แต่มะละกอนี้สีจืดไปนะคะ เราซื้อเพิ่มสีเข้าไปปุ๊บ สีมะละกอก็จะมีสีทั้งสีส้มนะคะ เปลือกข้างนอกจะเป็นสีเขียวคือ绿色ผ่าเข้ามาจะเป็นสีเฉิงเซอร์ เม็ดของมันจะเป็นเหยเซอร์นะคะ มะละกอภาษาจีนพูดว่ามู่กัว มู่กัว นะคะ คนจีนเรียกส้มตำนะคะ ที่ทำมาจากมะละกอดิบเนาะ ว่ามู่กัวซาลา มู่กัวแปลว่ามะละกอนะคะ ซาลาแปลว่าสลัดนะคะ แปลตรงๆก็คือสลัดมะละกอ แต่ว่าถ้าเราเจอเมนูนี้นะคะ มู่กัวซาลาคือส้มตำค่ะ เรามาทบทวนคำศัพท์ผ่านเพลงผลไม้กันเลยค่ะ ไปชมคลิปกันเลยค่ะ
水果，水果，苹果，苹果，红色的苹果，西瓜，西瓜，绿色的西瓜，葡萄，葡萄，紫色的葡萄，橘子，橘子，紫，橘子，橙色的橘子。
จบแล้วนะคะ เรื่องผลไม้เป็นคำศัพท์เนาะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะ ดูซิว่าเราซื้อจะเพิ่มผลไม้อันไหนไปเข้าไปอีกนะคะ ดูซิว่าเราซื้อจะเพิ่มผลไม้ประเภทใดอะไรเข้าไปอีกนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนต้องจำคำศัพท์ได้ทั้งหมด 6 คำก่อนนะคะ เจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ ใจเจียน